ท่านางงามอำเภอบางละกำพิษณุโลกนามเรือแม่สร้อยทองไกลทองสาม
ครับ
ออกมาแล้ว
เอาละจ้า ยาหมอออกศึกยาหมอออกศึกแล้วเว้ยจะเลี้ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ว่ายาหมอกับบางละกำจะเป็นยังไงบางละกำนั้นหมายถึงเรือแม่สร้อยทองแม่สร้อยทองจากบ้านใหม่กรุงทองบ้านใหม่กรุงทองเอาแล้วเว้ยฝีพายนั้นผสมผสานมีพิจิตรมาช่วยด้วยพิจิตรมาช่วยด้วยผสมผสานกับพี่น้องชาวบางละกำโดยการนำทีมของไอ้เจ้าหมูหมีไอ้หมูหมีหรือว่าสิบเอกหมูสิบเอกหมีชาละวันเลือดชาละวันของคนพิจิตรมาพายให้เรือบางละกำจะทำให้เรือพี่ไม้ได้หรือไม่เรือพี่ไม้ปราสาทหินดินแดนเกวียนที่ผมบอกเพชรพัชระคู่ของคุณณรงค์ดวงทองไล่ขยี้กันมาแล้ว
ไม่รู้ว่าขยี้ได้หรือไม่ถ้าพายสเต็ปอย่างนี้บอกว่าไม่มีใครยอมใครได้พักผ่อนมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็เมื่อคืนนอนเต็มตาแต่วันนี้มาสู้กันใหม่ว่าใครจะหนีฝากใครเมื่อต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟันเอาไว้เรือโคราชเรือโคราชเจอกับพิษณุโลกใครดีใครอยู่ใครหมดใครไป
ตามสายตาเริ่มจะนำมาเล็กน้อยถึงปานกลางในนามเพชรพิมายเพชรพิมายจะแม่ สร้อยทองก็บอกว่าไม่ยนไม่ยอมไม่ต่อไม่แต่ต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างกำต่างคนต่างไปแต่เพชรพิมายเว้ยเพชรพิมายเพชรต่างลุยเต็มที่ว่าเราเพชรพิมายยังไปแรงแรงอยู่จะหนีได้ตลอดปลอดภัยหรือไม่
80 เป็นสุดท้ายร่องน้ำแต่เพชรพิมายจากโคราชเอาไว้ผายแรงแสงน้ำมาจะหนีรอดปลอดภัยได้ไหมในเมื่อสร้อยทองสร้อยทองพี่ไม้สร้อยทอง
พี่ไม้
สร้อยทอง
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 พี่ไม้
พรวดเข้า
เชิญชัย
เฮ้ย ใครหยุดใครยุ่งครับ
โอ้ย ใครหยุดขอให้แพ้ใครหยุดขอให้แพ้
ผมบอกแล้ว
รู้แล้วรู้แล้วงี้รู้แล้ว แม่
ดูสิว่า
ใจเย็นๆครับใจเย็น
เรือเพชรพิมายสนับสนุนโดยสทวิชาญทิศกระโทกวีทีสปอร์ต จากพิมายครับโคราชจะทำอะไรแม่สร้อยทองบางระกำพิษณุโลกได้หรือไม่ครับเพราะมาเบียดเสียดสีกันเหลือเกินครับคู่นี้
เราไม่รู้ว่าใครหยุดก่อน
ไม่รู้
ครับ
นี่คำโบราณเขาบอกว่า
กรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า ตัดสินให้แม่สร้อยทองครับร่องน้ำน้ำเงินเป็นเรือชนะแม่สร้อยทองครับร่องน้ำน้ำเงินเป็นเรือชนะครับพี่น้อง